กูไรเวพ่อของมึงไอ้ควายไอ้เสี่ยวยังโง่
ไอ้ควายเหี้ยนั่นหนังหี
ไม้ยัดขี่แม่มึงอะฮ่าเดี๋ยวนั่นน่ะบัวไม้ยัดขี่แม่มึงแจ๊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 เหี้ย
To the right, to the right, matching, standing beyond you. So what you gonna do when it comes to the right, to the right, matching, standing beyond you. So what you gonna do when it comes to the right, to the right, matching, standing
กูอะไรเหี้ย
ไปกลางแต่เยอะมาก
ดึงศพมันไปดึงศพมันไปดึงศพมันไป
So what you gonna do
กูอะไรมึงฮะไอ้สัตว์อะไรเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
ยืนไปไหมนะมึงยืนไป
อย่าเอามาปลีบกัน ตอนนี้มันอยากจะเป็นพูดเอาก็จริงคุณรับประกันว่าไม่มี
เฮ้ยไอ้เหี้ยพลังวิเศษไอ้เหี้ยพลังวิเศษ
ไอ้เหี้ยพลังวิเศษไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้เหี้ยพลังวิเศษ
พลังวิเศษมึงไปไหนแล้วอะพลังวิเศษมึงไปไหนแล้วอะฮะไอ้สัตว์มีสองนาทีเหรอพลังมึงอะไอ้เหี้ยกา
ควายอะไรสัตว์อย่างควาย
เว้ยพลังมึงมีสองนาทีเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงเบิ้ลเบิ้ลไม้ทำครัวเลยมึงเบิ้ลไม้ทำครัวเลยมึงเบิ้ลไม้ทำครัวเลยมึงเบิ้ลไม้ทำครัวเลย มึงเบิ้ลไม้ทำครัวเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
รู้สึกกูเป็นมือตำนานแสนนานแล้วแต่ที่กูวีแท้จากออดิโอแบทเธอนะเพราะว่าชื่อกูแขวนด้วยเพดานจะเป็น
มึงทำครัวอะไรฮะไอ้สัตว์ทำครัวอะไร ไอ้เหี้ยลุงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แล้วมันมาบ้านแล้วเป็ดเป็ดเอาอะไรเป็ด
ครัวอะไรอ่ะ
Comes to the right, to the right, matching, standing beyond you. So what you
เฮ้ยมึงเสียงไปไหนแล้วอ่ะไอ้เหี้ยหัวชมพูไอ้ลูกกะหรี่ไอ้สัตว์เสียงไปไหนแล้วมันคุยอะไร
อะไรอะไรควายไอ้ควายขยะเหี้ย โดนไอ้ควายใจดี
beyond you. So what you gonna do?